อุบัติเหตุที่ผมได้ ประสบมาเนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อ 13 ปี อุบัติเหตุวันนั้นนี่ก็เกิดขึ้น ระหว่างที่ผมเดินทางไปทำข่าว ที่โคราช เป็นรถข่าวรถทีมข่าวอะ สมัยนั้นก็เป็นรถปิกอัพแวน รุ่นเก่าอะนะ ข้างหน้า2ข้างหลัง2ข้างหลังก็เป็นที่เก็บของไงเก็บอุปกรณ์สัมภาระเรื่องเครื่องมือถ่ายทำต่างๆเนี่ย ก็ขับรถไปยังจำได้ว่า เรายังไปแวะทานข้าวเช้า ตรงนั้นก็เป็นที่สุดท้ายที่ พี่อ๋อยกฤษณะเนี่ยได้มีโอกาสใช้สองขา ก็อย่างที่บอกตอนแรกเรานอนดึกแล้วก็ตื่นเช้ามืดวันนั้นนะ ก็เลยทำให้พอกินเสร็จก็นั่งหลับ ต่อไปในรถนี่นะหลับไปยาวเลย คือผมเนี่ยนั่งหน้าคู่คนขับเพราะชอบนั่งหน้าไงก็มี safety belt คาดอย่างดีก็เรียกว่าป้องกันระมัดระวัง ภัยจากอุบัติเหตุเนี่ยพอสมควร แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผมในวันนั้นเนี่ยก็คือ มันมีเข็มขัดนิรภัยเฉพาะข้างหน้าแต่ข้างหลังไม่มี ก็ปรากฏว่ามันรู้สึกตัวอีกทีเมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา รถที่ ผมนั่งไปรถทีมข่าวรถปิกอัพแวนเนี่ย ขับมาด้วยความเร็วสูงเข้าใจว่าประมาณไม่ต่ำกว่า120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอคนขับขับเร็วไอ้เราก็ไม่ทันระมัดระวังเราก็หลับไม่ทันบอกไม่ทันกล่าวเขา แล้วก็เกิดแฉลบเสียหลักตกลงข้างทาง ฝั่งขวาสมัยก่อนยังไม่เป็นเกาะเป็นแอ่ง ก็รู้สึกตัว หลังจากตื่นด้วยความตกใจปุ๊บเหมือนกับฝันไปเลยนะเป็นเสี้ยววินาทีจริงมันมาไวมากแล้วก็รุนแรงมาก ปึ้ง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 ตกไปปุ๊บมันก็วุ้มวิ่งไปเพราะมันรถมันเร็วมากไงมันวิ่งไปสัก50 เมตรเนี่ยไปหยุดก็ทำให้ปุ้มมันตกมันก็อย่างเงี้ยเอียงเงี้ย พอตกปุ๊บขณะที่รถกำลังเร็วและแรงอยู่เนี่ยก็เกิดแรงเหวี่ยงตามธรรมชาติพอรถหยุดปึ้งผมปุ๊บเหวี่ยงใช่ไหมข้างหลังก็เต็มที่ก็ทำให้ทั้งสองคนที่นั่งหลังเนี่ยชายฉกรรจ์ร่างใหญ่กำยำล่ำบึกเนี่ยนะปึ้งก็อัดทำให้พนักพิงของเราเนี่ยเป็นเบาะกันชนเลย ปั้งประกอบกับเราไม่ได้ยึดไม่ได้จับไม่ได้ระมัดระวัง วินาทีนั้นยังจำได้ว่าหน้ามันอยู่นี่เลยหน้าแข้งคนคนหนึ่งนึกว่าหน้าแข้งช่างภาพหรือโปรดิวเซอร์หลังเหยียดมาไงเพราะแรงเหวี่ยงรถ บอกให้เอาขาเอาไปปรากฏแม่เราขาแข้งเราเองอยู่ตรงหน้าเลยแสดงว่ามันอัดมาเงี้ย หลังหัก ทำให้ เส้นประสาทเนี่ยถูกกระดูก แตกมาทับเนี่ย ถ้าเกิดไม่มี safety belt ก็หมายความว่าตัวผมและคนขับเนี่ยก็ต้องพุ่งออกชนกระจกรถตีลังกา นับตั้งแต่วินาทีนั้นของชีวิต ให้เราต้องเผชิญกับ การรักษาเยียวยาการผ่าตัดเนี่ย การเดินทางไป สถานที่พยาบาลหลายที่หลายแห่ง ไปผ่านเข็มฉีดยามีดผ่าตัด เป็นสิบสิบครั้ง ก็นี่แหละคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 21 มีนาคม 2540
ได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับก็คงไม่ต้องรอให้เจออุบัติเหตุเสียก่อนถึงจะหันมาใส่ใจและให้ความสำคัญประโยชน์ของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับควรจะจำไว้เสมอครับว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยนั้นจะช่วยลดความรุนแรงของการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้อย่างแน่นอนครับ ลองนึกภาพตามนะครับถ้ารถที่คุณโดยสารมาวิ่งด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกิดการชนแรงกระแทกนั้นจะเทียบเท่ากับรถตกจากตึกสูงถึง 5 ชั้นด้วยกันครับ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมากับผู้โดยสารที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยก็คือศีรษะ หน้าและลำตัวจะถูกเหวี่ยงไปกระแทกกับกระจกหน้า รวมถึงอวัยวะภายในก็จะกระแทกกันเองและเกิดการฉีกขาดด้วยเช่นกันซึ่งเป็นไปได้ทั้งหมดสติหรือเสียชีวิตครับ เข็มขัดนิรภัยนับว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความปลอดภัยกับผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถยนต์ ในปัจจุบันเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์มีอยู่ 3 ประเภท ประเภทที่ 1 เป็นเข็มขัดชนิด 4 จุด มีลักษณะเป็นสายเข็มขัดที่ยึดติดกับบริเวณพื้นรถ 2 จุด เพื่อคาดบริเวณตัก และอีก 2 จุด ยึดจากโรบาร์เบาะนั่งคนขับมาบรรจบกับ 2 จุดแรก เข็มขัดชนิดนี้นิยมใช้ในรถแข่ง เพราะให้ความปลอดภัยแก่นักแข่งรถสูงสุด ประเภทที่ 2 เป็นเข็มขัดนิรภัยแบบยึด 3 จุด มีลักษณะเป็นสายเข็มขัดที่ยึดจากเสากลาง 1 จุด และยึดจากพื้นรถอีก 2 จุด เมื่อคาดเข็มขัดนิรภัยเส้นหนึ่งจะคาดผ่านบริเวณไหล่ของคนนั่ง ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะคาดผ่านบริเวณตัก ซึ่งเข็มขัดนิรภัยแบบยึด 3 จุดนี้ นิยมใช้ในรถยนต์ทั่วไป โดยติดตั้งที่เบาะนั่งสำหรับผู้ขับขี่โดยสารตอนหน้า ประเภทที่ 3 เป็นเข็มขัดนิรภัยแบบยึด 2 จุด มีลักษณะเป็นสายเข็มขัดที่ยึดจากพื้นรถด้านหนึ่ง ไปอีกด้านหนึ่ง โดยคาดผ่านบริเวณตัก ประเภทนี้มักใช้กับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลัง แต่รถยนต์รุ่นใหม่บางรุ่นก็ได้เปลี่ยนจากเข็มขัดแบบยึด 2 จุดมาเป็น 3 จุดแล้ว เพื่อให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อก้าวขึ้นรถทุกครั้งครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารนะครับควรคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งให้เคยชิน แต่ว่าการใช้งานเจ้าเข็มขัดตัวนี้นะก็ขึ้นอยู่กับสรีระของผู้ใช้งานด้วยครับ เคยสงสัยไหมครับว่าคนท้องคาดเข็มขัดนิรภัยได้ไหม ได้สิครับ แต่วิธีการจะพิเศษหน่อย นั่นก็คือต้องคาดให้สายพาดเอวอยู่ต่ำกว่าหน้าท้องมากๆ โดยผ่านมาทางข้อต่อสะโพกทั้งสองข้าง จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ ส่วนสายพาดไหล่ก็ให้พาดเหนือหน้าท้องไปทางไหปลาร้า วิธีนี้จะช่วยกระจายแรงกระแทกที่เกิดจากการกระชากกลับของตัวเข็มขัดนิรภัยไปตามลำตัวของคุณแม่ได้นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นไปกันเลย
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวรอลูกพี่ก่อน
โอ้โห ครอบครัวของพี่อบอุ่นดีจังเลยนะครับ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ ไม่ควรจะลืมเรื่องของความปลอดภัยเช่นเดียวกัน เพราะว่าไม่ว่าจะนั่งด้านไหนของรถยนต์ ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ส่วนในกรณีนี้ครับ ต้องมีอุปกรณ์เสริมสำหรับเด็กในวัยต่างๆกัน สำหรับทารกวัยไม่เกิน 6 เดือน ควรยึดติดเก้าอี้นิรภัยด้วยเข็มขัดนิรภัย ไว้ทางด้านเบาะหลัง โดยหันหน้าเข้าเบาะท้ายรถด้วยครับ เนื่องจากเด็กทารกยังไม่สามารถควบคุมลำตัวและคอได้ หากเกิดการชนที่ด้านหน้า ตัวของเด็กจะพุ่งออกไป โดยมีแผ่นหลังจะเป็นตัวรับแรงกระแทกแทน ซึ่งปลอดภัยกว่าการนั่งหันหน้าออกแบบปกติครับ สำหรับเด็กเล็กอายุไม่เกิน 5 ขวบ ก็ยังสามารถใช้เก้าอี้นิรภัยตัวเดิม ยึดติดกับเข็มขัดนิรภัยได้ครับ เพียงแค่ปรับให้ตัวเก้าอี้หันหน้าออก เพราะเด็กในวัยนี้มีความแข็งแรงของร่างกายที่มากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับเด็กโตก็ปรับให้ใช้เบาะที่นั่งเสริม เพื่อรองก้นให้ตัวเด็กสูงขึ้น จึงจะสามารถใช้เข็มขัดนิรภัยแบบปกติได้ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้สายพาดคอเด็กนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ และอีกสิ่งหนึ่งที่ห้ามเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยก็คือ ไม่ควรอุ้มหรือให้เด็กนั่งตักผู้ใหญ่ที่เบาะด้านหน้า เพราะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ คนที่ได้รับอันตรายมากที่สุด ก็คือเด็กนั่นเองล่ะครับ เอาละเรียบร้อยแล้วปลอดภัยดีกันทุกคน งั้นพวกเราออกเดินทางกันเลยครับ
เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ 1 2 3 เย้
บ้านเราครับใช้กฎหมายนะครับบังคับผู้ขับขี่รถยนต์นะครับและผู้โดยสารตอนหน้าของรถยนต์ทุกประเภทคาดเข็มขัดนิรภัยมาเป็นเวลากว่า 12 ปีแล้วนะครับบางคนครับทำเพราะเห็นความสำคัญ บางคนทำเพราะความเคยชิน และหลายคนทำเพราะกลัวตำรวจจับครับ เอาเถอะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ปลอดภัยกว่านะครับแถมสบายใจตลอดการเดินทางด้วย นอกจากนี้ครับเรายังไม่ทราบอีกนะครับว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
โห ขับรถตัดหน้าได้ยังไงเนี่ย
ผู้ขับรถและผู้โดยสารที่นั่งตอนหน้าแถวเดียวกับผู้ขับรถไม่คาดเข็มขัดนิรภัยในขณะขับรถหรือโดยสารมีโทษปรับไม่เกิน500 บาท ผู้ขับรถจะมีความผิดเสมอหากตนเองหรือผู้โดยสารไม่คาดเข็มขัดนิรภัย กล่าวคือนอกจากผู้ขับรถที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยจะมีความผิดในส่วนของตนเองแล้วก็ยังจะมีความผิดอีกส่วนหนึ่งในกรณีที่คนโดยสารที่นั่งตอนหน้าแถวเดียวกับผู้ขับรถไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ ซึ่งมีโทษปรับรวมแล้วไม่เกิน 1,000 บาท